เห็ดบด นี่ ดอกงามๆเลย เนี่ยเห็ดกระด้าง จัดไปหนึ่งแต้ม อย่ามาซองหลังเด้ ถ้ากำลังได้หนูตัวเดียว สำนี่ก็เอา โลกคักอีหลีเนาะจ้ะเนาะ
ได้แล้วบ่ ได้ซ้ำนี่แหละ
ปลาสิปิ้ง
เอาตัวนี้
พูดเอา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกับบรรยากาศเช้าๆนะ ตอนนี้เราก็ลุกมาเป็นเวลา5 โมง 5 โมงกว่าๆเลย ตอนนี้เราก็สิไปหาลัดเช้าก่อน ลุงเพิ่นก็ไปเลย ส่วนป้ากับแม่บ้านก็ยังนอนอยู่นะ เราก็สิไปก่อน
แล้วจ้อย บ่ได้ ไก่ป่าบินออกเลยดิอยู่เทิงนี่ บ่ทันมัน มันอยู่เทิงมันยังจับอยู่คออยู่มันบ่ทันได้ลงมาหลุม เปิดเสียงก่อยในโทรศัพท์ก็เปิดบ่ได้เพราะว่า มันหลบ จักหลบเพิ่งบ่ได้ โอ้ บ่ได้เช็กเบิ่งก่อนมาเนาะ แนวและเฮิงแล้วบ่ได้เข้าป่า โอ้ ไก่ 2-3 โต ได้แต่เห็นมันบินจากไป โอ้ย เลาะมานี่จนเมื่อยเลย ยังบ่ได้ยิงหยังเลย ยิงนำบ่ทัน มัวแต่หาเป้าบ่ได้ก็ได้ บ่คือปืนแก๊ปเนาะลายลูก ยกขึ้นยิงโลด อันนี้ซ้ำสิจับโตมันได้จับกล้องได้ ไปก่อน มันตีงเลย กระหอกกระแตก็ได้ บ่คือมันกินหมากไหม้มันกินหมากไหม้ใครเนี่ย มันหยุดนิ่งอยู่หม้องเก่า บ่ทันบ่ทัน ย่างมานี่ พอเห็ดทุกคนเอ้ย นี่ เห็ดบด ที่ ดอกงามๆเลย เนี่ยเห็ดกระด้าง เห็ดบดกระด้างโอ้ กระด้างก็เอาเนาะ เต็มตอเลย เมื่อสุบเมื่อ อ้อมเมื่อยังก็ได้นี่ โอ้ นี่ เห็ดแก่เห็ดกระด้าง เอาเลย เก็บเรียบนะมื้อนี้ ทงกะ ถือมาคือจังว่าทงหน่อย เมื่อวานนี่ถือกระทงมันใหญ่มาก บ่เห็นเห็ด มื้อนี้ถือทงหน่อยมาขอเห็ด เมื่อวานหดพายมาพุ่นละ ทง บ่พอเห็ด <coughs> สุขภาพก็บ่ห่างกายไปได้ยังเป็นหวัดอยู่ แต่ก็อยากมา เพราะว่าด้นๆจะได้ออกบ้านออกเฮือนเทื่อหนึ่งเนาะ บ่มีโอกาส <coughs> เฮ็ดเวียกอยู่เฮือน ช่วงนี้คุมงาน ผลิตเฮ็ดนางผา โอ้ย หน่อยเดียวนึง เต็มเลยถุงยางกะ ใส่ถุงเสือนำเนาะ ถุงเสือเขาก็ใหญ่อยู่ เต็มเลย มาเพาะคอนนี่ไปแข่งลาย โอ้ยเนาะ เสียดายบ่มีถุงใส่แล้ว มันปัดไกลบนอยู่เนี่ย ดอกบัวนาตัวนี้ โอ้ลามคอนไปเลย ไปเมื่อก่อนบัดนี้ เฮ็ดกระด้างก็ได้บ่หลายบ่เกี่ยมพร้อมเลยโอ้ยเสียดายเด้ อยู่บ่อนใดเด้ บ่คิดว่ามันสิเข้ามาใกล้ปานนี้ นี่เข้ามาในโพดนี่ใกล้ๆนี่ อยู่ใกล้ๆนี่ กล้องประชองกาย บ่เห็นเหลื่อมตาเวทนี่ เหลื่อมตาบ่ เสียดายเด้ เข้ามาใกล้พะโลนี่ กล้องปัดกายไปปุ๊ โอ้ปรับนำบ่ทัน จ่อยวับ บินไปเฉยเลย โอ้ เสียดายเด้ โอ้ถ้าแม่นเป็นแก๊ปมันเรียบร้อยองยานี่ กล่องปัดแนมกาย โอ้ยแนมหาจะได้ก็บ่เห็นตอบกับแสงตะเวนนี่ แล้วจ้อย บินไปเฉย มาหอดห้องเลย เฮ็ดนี่สิเอาไว้ก่อนเนาะ เฮ็ดนี่ เฮ็ดแห้งเฮานี่ เสื่องไว้ก่อน เพราะว่านี่เป็นหนทางเมื่อเฮา เสื่องไว้ในแถวนี้แหละ คือสิบ่มีผู้ใดอยากได้ดอก นอกจากเฮา เสื่องไว้นี่ แต่ก็ต้องได้เสื่อง หาเลาะลงไปยามกลับเมื่อก่อน ลงไปทางนี้เลย ขึ้นผู้ ไปรุ่นกลับพุ่นละบัดเป็นจะได้ มานหรือบ่มานก็ได้ได้หรือบ่ได้ก็ได้ หลังแหลกทุกคนเอ้ย แหกบ่มานเลย มาลุ้นกันหลังนี้เป็นหลังที่สอง ไผได้ยิงเนาะ โอ้ ลั่นแต่บ่ถึกนะ เอ้าถึก ได้นี่เด้ นั่นสิบ่ถึกนี่ เรียบร้อยนะ หนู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  เรียบร้อยเรียบร้อยจัดไปจัดไป นี่หนูนี่ ทุกคน นี่ <laughs> จัดไปหนึ่งแต้ม อย่ามาซองหลังเด้ ถ้ากำลังได้หนูตัวเดียว สำนี่ก็เอา บ่ใหญ่ไปได้ ไปรุ่นหลังต่อไปอีก หลังเป็นหลังที่สอง หลังที่สามนะหลังลืมหลังที่สอง มาลุ้นกันไปจะได้หิมะอยู่บ่หลังที่สาม โอ้มิดเนาะ บ่ถึกหลังนี่ โอ้ โกบ่ถึก กงให้คิงนิ่งคือเก่า โก้ บ่ได้กินมื้อนี้ได้หนูตัวเดียวแหละ ถ่ายสุดถ่าย บ่ถึกหยังเลย เกม ไปกลับบัดนี้กลับบอนผักบัดนี้ ได้หนูตัวเดียว กลับ7หลัง8หลัง โอ้ นี่ไปใส่เบิดเลย หนีเบิดเลย ลูกบ่ทันมาบ่ เอ้ยยังยิงทึมๆอยู่ อ่ะลุงกับมาเลย เพิ่นได้ มาได้เพิ่นได้สองแต้ม กระหอกกับกระแต นี่ โอ้หมานอยู่ กับบ่ปานใด ก็ใครกลัวเฮาอยู่เนาะ นี่อาหาร ปิ้งไก่กับปิ้งอึ่งเนาะจำแจ่ว อ่ะอีกข้าวนำกันทุกคน
มีไข่ใส่
แล้วก็ออกลูกเนาะ บ่ได้เนาะมันไข่ อาจจะหานำบ่ได้เนาะ
ไข่
แม่นบ่
อืม ไข่ปลาหนักก่อน บ่ไข่บ่ให้มันใหญ่เต็มที่มันยำ
เขาก็เริ่มจอ
อืม
มา
แสบแห้งบ่
แซ่บมันน่าจะกิน มันยักเลยเด้
อาโตไม่เหลือ มีไม่เหลือเด้อ
มันเหลื่อมบ่
ทาครีมทาผิว
ไม่ มันเป็นเหลื่อมนี่ม้วนจะดอกเก่า ยิ่งเก่ายิ่งคันยิ่งมันยิ่งเก่า ป่าแล้วก็เผา ห่อกับแต่ไว้ บ่ฮู้ว่าสิได้เมื่อหรือบ่มื้อนี้เบิ่งก่อน
ถ้าม่วนก็อยู่ต่อ
ก็ถ้าได้เมื่อก็ดีก็ถ้าบ่ได้เมื่อก็ดี ก็ได้ก็ได้ ก็เป็นได้ต่อจาก เจอวิสัย
คอยฮะไปนั่งเบิ่งเราขุดอึ่ง
ก็เดี๋ยวไปคนอื่นอยู่หรอก ไปนั่งเบิ่งเนาะ
<laughs> ข่อยเป็นคนให้กำลังใจ สู้ๆ
อ่ะเขาแล้วเรียบร้อยเมียนได้บ่
เรียกเขาในกระสอบเอาใส่กระติบดิ
จ้าจ้า
อืม
เมียนเองแหละก็มันเลย
เพิ่นกินน้ำลังก็ต้องมีอันเลย
โอ้อันนี้น่ะบ่
อืม
อิหยังอีเลย อิหยัง
แม่เลย
แม่งหยัง
กระดูกมัน
กระดูกมัน โอ้ย
กระดูกแทงมือ
บาดแล้วดิ
ขนาดว่ามันตายแล้วนะ แต่ถ้าว่ามันยังเป็นตัวเป็นๆจังสิซ้ำใดอยู่วะ <laughs> โอ้ยกระดูกมันแล้ววะเล็บมัน
เอ๊ะ
เลือดออกเลย
เขาบักเลิกๆเลยนี่
โอ้ คนสิมานต่อไป
ไปบี ไปลกคนนะ เรื่องกระถูกอันปาก
โลกคักอีหลีเนาะจ้ะเนาะ
ได้แล้วบ่ ได้ซ้ำนี่แหละ
ปลาสิปิ้ง
เอาตัวนี้
ฟูๆเอาไปปิ้งพู้นบ่
เอาถือแนวนี้ก่อนเด้อให้มันติดไปหีบก่อนจะใช้หีบเหี่ย
ก็กระหมอกกระมั่ง ก่อน
บัดนี้ก็สิย้ายบอนย้ายถิ่นย้ายฐานก่อน
อันนี้เห็นที่บ่ใส่
ไปก่อน บางทีก็สิได้เมื่อเลยนะเบิ่งก่อน ขอขอบมุกขอบใจที่ท่านที่ตามรับชมมาแต่ต้นจนจบเอามาพบกันใหม่วิดีโอต่อไปทุกคน สำหรับวิดีโอนี้ สบายดี